คนฉลาด ฝึกตัวเอง 9 ข้อนี้ทุกวัน 1. ฝึกอยู่กับปัจจุบัน การอยู่กับปัจจุบันคือการที่เรานึกและตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ ไม่ครุ่นคิดถึงเรื่องราวหรือเหตุการณ์ในอดีต หรือกังวลไปกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง หรือยังไม่เกิดขึ้น 2. ฝึกเข้าใจธรรมชาติ ไม่มีอะไรที่แน่นอน เมื่อมีความสุขให้รู้เอาไว้ว่า เดี๋ยวความสุขก็ผ่านไป เมื่อมีความทุกข์ให้รู้ว่าเดี๋ยวความทุกข์ก็จะผ่านไปเช่นเดียวกัน เรื่องราวต่างๆที่ได้เกิดขึ้นอยู่ในชีวิตเรานั้น มีความไม่แน่นอน การอยู่กับปัจจุบัน การทำสิ่งที่ดีสร้างความสุขในทุกๆวัน เข้าใจธรรมชาติของชีวิตคนเรา เมื่อเราเข้าใจเราก็จะค้นพบความสุขได้อย่างแท้จริง 3. ฝึกมองตัวเองให้เล็กเข้าไว้ จงเป็นคนตัวเล็ก อย่าเป็นคนตัวใหญ่ จงเป็นคนธรรมดา อย่าเป็นคนสำคัญ เวลามีอะไรเกิดขึ้นกับเรา อย่าไปให้ความสำคัญกับตัวเองมาก อย่าปล่อยให้จิตใจวนไปวนมาอยู่กับความรู้สึกของตัวเอง เหมือนจมอยู่ในอ่าง ลองเปิดตาไปรอบๆ แล้วมองให้เห็นว่าคนบนโลกนี้มีมากมายแค่ไหน ตัวเราไม่ได้เป็นศูนย์กลาง 4. เป็นคนนิ่งๆเข้าไว้ พูดถึงแต่สิ่งที่ดี หากสิ่งไหนที่ไม่ดี ก็ไม่ต้องเก็บเอามาพูด ไม่ว่าสิ่งนั้นจะถูกหรือผิด หากไม่ดีเป็นไปได้ก็ไม่ต้องพูดเลย เพราะการที่เราเก็บสิ่งเหล่านั้นมาพูดหรือเก็บมาคิด จะมีแต่ทำให้จิตใจของเรานั้นแย่ลงไปด้วย ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ 5. ฝึกไม่สะสม การสะสมอะไรสักอย่างนั้นเป็นเหมือนภาระ ไม่มีอะไรที่สะสมแล้วไม่เป็นภาระ เว้นเสียแต่ในเรื่องของความดี ความดีนั้นสะสมให้มากก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณ 6. ฝึกเป็นคนสบายสบาย การยึดติดอยู่กับความสมบูรณ์แบบที่มากจนเกินไปนั้น ในบางทีก็ไม่ได้ทำให้เรามีความสุข ความสมบูรณ์แบบของแต่ละคนก็มีความแตกต่างกันออกไป บางคนสร้างความสมบูรณ์แบบเพื่อเอาไว้ให้ผู้อื่นได้เห็น มันเป็นการสร้างภาพให้กับตัวเอง ฝึกเป็นคนง่ายๆ เป็นคนสบายๆ การเป็นเช่นนี้ก็ล้วนสร้างความสุขให้กับตัวเราเอง ไม่ต้องไปคิดเยอะในหลายๆเรื่อง ไม่ต้องไปขวนขวายหาความสมบูรณ์แบบที่เลิศเลอที่สุด 7. ฝึกเข้าใจเรื่องของการนินทา มนุษย์เราทุกคนนั้นต่างก็หนีไม่พ้นในเรื่องของการนินทา การพูดถึงอย่างแน่นอน เราไม่สามารถจะไปบังคับให้ใครพูดถึงหรือนินทาเราไม่ได้ ควรทำความเข้าใจและไม่ต้องไปใส่ใจกับคำพูดของคนอื่น 8. ฝึกให้ตัวเองพ้นจากการเป็นทาสของเงิน พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ใช้อะไรอยู่ก็พอใจ ไม่ต้องไปขวนขวายหาสิ่งของแพงๆ มาประโคมตัว เพื่อให้คนอื่นมองว่าดูดี มองว่ามีเงิน เราต้องรู้จักเพียงพอซะก่อน เมื่อรู้จักพอ เราก็ไม่ต้องหาเงินให้มาก จนร่างกายเหนื่อย หัดใช้ชีวิตให้มีความสุข ไม่ใช่หาแต่เงินเพียงอย่างเดียว 9. ฝึกให้ตัวเองเสียสละ การที่คนคนหนึ่งยอมเสียเปรียบผู้อื่นบ้าง ก็เป็นเรื่องที่จำเป็น หากไม่ยอมเสียสละสิ่งใดเลย เอาเปรียบผู้อื่นอยู่เสมอมา ก็จะกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัว และไม่มีความสุข เพราะจะต้องปะทะกับคนรอบข้าง อยู่เสมอ